เวลาเราได้ทรัพย์มาเพื่อรีโนเวทนะคะสำหรับพี่โจ้เนี่ยทำไมพี่โจ้บอกว่าชอบทรัพย์ที่มันเป็นซากมากกว่า จริงๆอ่ะถ้ากรณีเราได้ทรัพย์ที่มันเป็นซากข้อดีข้อแรกเลยนะ คือคุณสามารถเจรจาได้ราคาที่ถูกกว่าราคาตลาดเยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาทิ้งร้างไว้นานนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดคุณอ่ะได้ทรัพย์ที่เขาเรียกว่ากึ่งกลางเก่ากลางใหม่ คือมันมีความเก่าของมันอยู่แหละ แต่ตัวทรัพย์เนี่ยเขาก็มีการเขาเรียกว่ามีของอยู่อย่างเงี้ยสำหรับพี่โจ้เนี่ยอย่างแรกที่คือเกิดปัญหาเลยคือเราจะทำยังไงนะคะ เวลาเราจะเอาออกเนี่ยถ้ามันเก่าไปเลยเนี่ยเราตัดใจได้ง่ายทิ้งไปเลยใช่ไหมแต่แบบมันก็เหมือนจะดีอ่ะเหมือนจะดีอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกเกิดความคำว่าเสียดายเกิดขึ้นพอเสียดายเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือเป็นปัญหาของคุณแล้วว่า 1. คุณจะยอมตัดใจเอายังไงยังไงมันไม่เข้าธีมมันเก่าแล้ว หรือว่ามันไม่ทันสมัยแล้วอ่ะทุบทิ้งไป หรือ 2 คุณยังคงที่อยากจะเก็บมันไว้คุณก็บำรุง ทีนี้มาดูค่ะอย่างห้องนี้นะคะ สภาพอะที่มันเป็นปัญหาอันเนี้ยมันก็ก้ำกึ่งว่าคุณจะพ่นสีใหม่ หรือคุณจะทุบทิ้งนะคะมันก็ยังเป็นเหลืองแบบนี้สำหรับพี่โจก็ค่อนข้างแบบว่าแอบเสียดายอยู่เหมือนกันเพราะห้องเนี้ยบิวเยอะบิวเยอะมากนะคะ และส่วนที่เอาอีกอันนึงนะอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยห้องที่มีวอลเปเปอร์นะโคตรปัญหาเลย ถ้าเป็นพี่พี่โจแบบไม่ชอบ เพราะว่าวอลเปเปอร์เนี่ยเวลาคุณจะลอกมันอ่ะมันไม่ใช่ว่าลอกได้ง่ายๆนะพอลอกเสร็จปุ๊บคุณจะต้องมีปัญหาเรื่องกาว เวลาถ้าเกิดคุณไม่ติดวอลเปเปอร์ใหม่สิ่งที่คุณจะต้องทำกับห้องนี้คุณอยากทาสี คือคุณจะต้องมีต้นทุนเพิ่มอีก step หนึ่งเขาเรียกว่าการ skim ผิว การ skim ผิวคืออะไร คือช่างเขาจะต้องเอากระดาษทรายค่ะ มาขัดกาวออกก่อน จากนั้นน่ะเขาถึงจะเขาเรียกว่ามีเขาเรียกปูนนะคะ ปูน skim ฉาบผิวให้เรียบอีกชั้นหนึ่งแล้วถึงจะทาสีได้ นั่นหมายความว่าต้นทุนคุณก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเวลาได้ห้องที่มีวอลเปเปอร์เนี่ยน้ำตาจะไหลทันทีเลยว่าแพงอีกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับสำหรับใครที่เอาห้องมารีโนเวทนะ